ประจวบกับอีกทฤษฎีหนึ่งที่บอกว่าคาร์โบไฮเดรตยิ่งเป็นคาร์โบไฮเดรตที่มีค่าดัชนีน้ำตาลสูง เช่นพวกแป้ง พวกขนมเบเกอรี่ หรือพวกพาสต้าผัดไทยต่างๆ ร่างกายของเราเนี่ยก็จะหลั่งอินซูลินเพิ่มขึ้น แบบในรูปแบบที่ชูดขึ้นมาเลย เพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยได้รับน้ำตาลมาเยอะ ร่างกายของเราก็จะผลิตอินซูลินขึ้นมาเยอะ และเป็นเหตุผลทำให้ทริปโตเฟนที่ถูกสร้างขึ้นมาเนี่ยถูกเคลื่อนที่ไปยังสมองได้เพิ่มมากขึ้น เซโรโทนินก็เยอะขึ้นทำให้เราง่วงนอนนั่นเอง ดังนั้นสำหรับใครที่กินอาหารแล้วรู้สึกง่วงแล้วไม่อยากง่วง วิธีแก้นั่นก็คือ เราจะต้องใส่ใจต่ออาหารที่เรากินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกคาร์โบไฮเดรตหรือโปรตีนที่เราทานเข้าไปในแต่ละมื้อ เราทานได้แต่ไม่ควรทานในปริมาณที่เยอะเกินไป หรือว่าเป็นมื้อใหญ่เกินไป ถ้าหลังจากที่เราทานอาหารในมื้อนั้น เราจะต้องไปทำงานหรือเรา